ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดต
รายการ Reality Dating Game ลิขสิทธิ์ระดับโลกที่จะทำให้เดทในฝันของคุณนั้นเป็นจริงได้
ค่ะ
และวันนี้นะครับผมเราก็มีสี่หนุ่ม The Choice ของเรามา เมื่อกี้สติสตังก็หลุดๆกันไปบ้าง
ไม่รู้ว่าเขากลับมากันหรือยัง คุณพล่ากุ้งคุณกลับมาหรือยังคะ
อ่า
อะไรนะฮะ
คุณกลับมาหรือยัง
อ่า
อย่าเพิ่งถามผมตอนนี้ผมจำอะไรไม่ได้เลย
นะ กลายเป็นว่าตอนนี้นะครับผมทีมพล่ากุ้งเนี่ยได้ไปหนึ่งทีมชินมีสองทีมฟลอยมีสองนี่คุณเติ้ลยังไม่มีโอกาสเยอะสุด
ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าเรามาต่อกันเลยดีไหมครับคุณเติ้ลครับ เริ่มครับ สาวคนนี้ สาวสูง หุ่นดี
หืม
ชอบขี่
ขี่อะไรอ่ะ
ชอบควบ
ว้าว
น้องเก๋ครับ
ไม่เชื่อ
สวัสดีค่ะ เก๋หรือเก๋เลเดเลอร์ค่ะ เป็นสาวสูงยาวเข่าดี ผิวสวยแล้วก็มีดีกรีเป็นถึงรองนางแบบโลกนะคะ ปัจจุบันเก๋ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ซึ่งมีหลายธุรกิจมาก นอกจากนะคะจะเป็นคนที่ มีรูปร่างที่ดีแล้วนะคะ ยังเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ ความสามารถของเก๋นะคะก็คือการขี่ม้าค่ะ ขี่ม้าของเก๋นะคะไม่ได้เรียนด้วยค่ะ พอดีขึ้นไปควบ ขี่ขี่นั่งนั่งขยับขยับ มันก็ดันขี่ได้ ค่ะ แล้วก็ สำหรับนะคะ ถ้าใครเป็นแฟนเก๋แล้วนะคะ ด้วยความที่ทำงานเยอะนะคะ เก๋ก็จะรักให้มากค่ะ กอดกันให้แน่น
สิบวินาที
แล้วก็ไม่ทะเลาะกันด้วยนะคะ ถ้ายังไงแล้วนะคะ อยากกอดกันแน่นๆนะคะ
ห้าวินาที
หันมาหาเก๋นะคะ
หมดเวลา อ้าว เช็คสัญชาตญาณนักล่ากันหน่อย เช็คสัญชาตญาณนักล่ากันหน่อยสวัสดีครับคุณเก๋ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นไหม
โอ้
คุณไม่เชื่อผมตื่นตื่น
โอ้ คุณเติ้ลดีกว่าหันมาคนแรกแบบไม่คิดเยอะเลย
แล้วแบบนิ่งๆใช่
อันนี้สัญชาตญาณเป๊ะมาก คุณเติ้ลครับ
พูดไม่ค่อยเก่งแต่ รัก ใจ
นี่ พูดไม่ค่อยเก่งแต่รักหมดใจ
อ่า
ถ้ารู้ว่าชอบบันได
อะไร ไม่ชอบทำไมบันได
อะไร ชอบบันไดทำไมแล้ว
ก็ชอบควบไง
อ๋อ
อ๋อบันได
ชอบควบขึ้นบันได
ชอบต้อง
อ่
มันต้องมีทักษะ
ขึ้นบันได
า
มันต้องมีทักษะ
ก่อน อืม
นะแต่คู่แข่งของคุณนี่สิเขามาอีกแล้วคนนี้เขาก็ไม่นิ่งจริงๆ
อืม
เขาคึกคักอยู่ตลอดเวลาคุณเชนคุณมีดียังไงครับผม
ผมก็ผมก็ควบเก่งนะฮะ
อ่า
ควบม้าเหรอครับ
ควบม้าอะไรครับควบม้าครับ ไม่เล่นครับ
ส่งให้แสลง
ส่งแรงไป
สวยเลือกได้อย่างคุณเนี่ยคุณจะเลือกทีมชินหรือทีมเติ้ลครับ
พี่เติ้ลค่ะ
ทีมเติ้ลครับ อ้าว
เชิญค่ะ
อ้าว โอ้โห
ได้สักที
มาทีหลังบอกแล้วไง บอกแล้วไง
ใครบ้างคะ
มีพี่เติ้ลค่ะกับพี่ชิน
สอง
ก็ใช่ค่ะคือตอนแรกข้างหลังเวทีบอกว่าพี่เติ้ลเนี่ยจะเป็นคนที่หันยากมากหันช้ามากแต่พอบอกว่าขี่ม้าพี่เติ้ลหันมาคนแรกเลยนะ
ทำไมเนาะ
สงสัยจะเป็นคนชอบขี่เหมือนกัน
อ๋อ
เพราะเขาชอบขี่มอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผมว่าจากจากจากคุณเก๋แล้วเนี่ยผมว่าคงจะเรียกสัญชาตญาณความเป็นนักล่าของหนุ่มๆของเราอีกทั้งสามคนกลับมาอย่างเต็มฟอร์มอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเริ่มต่อกันเลยครับ
ใส่หน้าทำไม
น้องคนนี้ Firm and Fit โอ้โห
นักกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เสน่ห์ของเขาเนี่ยนะสะกิดหนุ่ม
สะกิดหนุ่ม
สะกิดเลยทีเดียวน้องบ๊วยหวานครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อบ๊วยหวานค่ะ เป็นคนรักสุขภาพค่ะ เห็นรูปร่าง sexy แบบนี้นี่นะคะ เพราะว่าบ๊วยหวานมีเคล็ดลับทำประจำทุกคืนก่อนนอนค่ะ และวันนี้นะคะบ๊วยหวานก็อยากจะมาหาคู่นะคะ เพื่อที่จะมาทำท่ายากแล้วก็มาออกกำลังเรียกเหงื่อกันค่ะอ่าเรามาลองท่าแรกกันดีกว่านะคะ
โอ้โห
ท่าแรกนี่นะคะเรียกว่าท่านวลนางลังการหลังนั่นเองค่ะ ท่านี้เนี่ยนะคะเหมาะสำหรับคนที่มีอาการปวดหลังนะคะแล้วก็ คนที่อยู่หน้าคอมนานๆนี่ท่านี้จะช่วยได้ค่ะสำหรับท่าที่สองเรียกว่าสาวน้อย planking นั่นเองค่ะ ท่านี้เนี่ยนะคะจะให้กำลังแขนค่ะแล้วก็ แบบนี้นะคะให้ทางขายกขึ้นไปแบบนี้ค่ะแล้วก็เกร็งหน้าท้องค่ะสำหรับใครที่ advance ต้องการ advance ก็ ยกนิดนึงแบบนี้นะคะ ทำสักหนึ่งร้อยทีรับรองว่ากล้ามเนื้อคุณจะแข็งแรงค่ะสำหรับท่าสุดท้ายนี่ต้องทำเป็นคู่ค่ะใครที่อยากจะลองมาทำ กับบ๊วยหวานขอเชิญเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะท่าไงคะท่าไงคะ
ยังไงดีคะ
ผมขอย้อนไปกลับไปท่าเดิมได้ไหมฮะท่าเมื่อกี้แต่ผมขอนอนอยู่อย่างนี้ได้ไหมฮะ
ก็จะหันก็ได้
อ้าว
ท่าอะไรนะ
อะไร
ท่าอะไร planking
คุณไม่หันแล้วนะ
ผมหันไปแล้วไง
นี่ดูหันตอนไหนวะ
คุณดูของผมบิดสุดด้วย
สุด
เอาอย่างนี้บวยหวานครับไหนๆเขาขึ้นมาเป็นคู่แล้ว ให้เขาคู่กันดีกว่าแล้วก็ทำด้วยกันดีไหม
ก็ได้ค่ะแล้วแต่ได้หมดเลย
เอาดีไปกันหมดนี่คู่กันเลย
ถ้าเกิดเป็นคุณพล่ากุ้งแล้วคุณจะไปเป็นท่าไหนครับน้องบวยหวานครับ
ชอบท่ายากหรือท่าง่ายคะ
ตอนนี้ท่าอะไรก็ได้ทุกอย่างแหละครับผม
ขอเช็คพุงนิดนึงนะ
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คเช็คใหม่เช็คใหม่
ขอเช็คพุงนิดนึง
เช็คนานๆเลย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาเล่นกล้ามท้องกัน
เออนอนหงาย
นะคะ
อะไรคุณจะหันมา
ถูกต้อง
เขาทำไม
ถูกต้องค่ะชันเข่าขึ้นนะคะ
นิดนึงนะครับทั้งสามท่านถึงทีกูบ้างแล้ว
หลังจากนั้นนะคะ ก็ sit up ค่ะ
sit up
sit up เหรอครับ
ขึ้นลงสุดขึ้นสุดค่ะ
หน้าผากต้องปะทะ
ลงสุดขึ้นสุด
ผมบอกแค่นี้ว่านี่คือการออกกำลังกายอย่างเดียวเป็นวิทยาทานแก่ผู้ชมทั้งประเทศ
ไม่เกี่ยว
ผมว่าคนทั้งประเทศเขารอชมอยู่
ผมจะตั้งใจทำครับ
หน้าผากปะทะหน้าอก
ครับ
นึกโอ้
พูดตรงๆว่าอย่างนี้ซิททั้งวัน
จริงๆแล้ว standard ต้องทำสามยกนะคะ
ถ้างั้นไหนๆเขาอยู่ตรงนี้แล้วคุณพล่ากุ้งครับ
ครับผม
คุณมีดียังไงครับ
ผมบอกเลยนะฮะว่าการออกกำลังกายสำหรับผมนะครับติดตามมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากเล่นฟุตบอลนะฮะก็เล่นทุกเสาร์อาทิตย์เลย
ครับ
นะครับผมบางทีไม่ว่างก็โทรไปเล่นบ้างอะไรบ้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โทรไปจองสนามต้องมีการจองสนามก่อน
เพราะว่าปกติต้องไปจองกับตัว
ถูกต้องครับ
อันนี้โทรไปจอง
walk in บางทีช้าต้องโทรไปจองครับผมแล้วก็เลือกผมไม่ผิดหวังมาช่วยเติมเต็มกับทีมรวมสัตว์ประหลาดของเราหน่อยครับผม
คุณเติ้ลครับ
อยากออกกำลังกายขึ้นมาทันทีอ่ะ
ตอนที่เขาให้ช่วยสอนดิฉันไม่เคยเห็นคุณเติ้ลวิ่งไม่คิดชีวิตขนาดนี้มาก่อน
อ้าวฟลอยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมจะไม่แวะตลกอะไรแล้วนะเพราะผมเป็นสาระมากนะฮะคุณบันเทิงไปกับคุณพล่ากุ้งไปแล้วนะฮะผมรู้สึกว่าใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแต่เรื่องบนเตียงให้ใช้อย่างเพียงพอครับผม
อ่ะชิน
จริงๆแล้วก็ในในทีมผมก็นะมีนางงามแล้วมีคนเล่นดนตรีแล้ววันนี้ผมบอกเลยถ้าจะเติมเต็มชีวิตผมเนี่ยต้องมีคนที่เล่นกีฬา
คุณพร้อมที่จะให้บ๊วยหวานเป็นคนที่สามปิดจ็อบของคุณไปเลย
พร้อมครับ
โอ้
พร้อมเลย
อ่ะบ๊วยหวานครับตอนนี้อยู่ที่สัญชาตญาณของเราแล้ว
บ๊วยหวานอาจจะคู่กับบ๊วยย่นก็ได้ใครจะไปรู้
สวยเลือกได้คุณจะอยู่ทีมใครพล่ากุ้งชินฟลอยหรือเติ้ลครับ
ขอบคุณนะคะที่ให้เกียรติเลือก แต่เอาเป็นว่า ขอไปสู้กับน้องพอลล่าดีกว่าเรียกเลือกพี่พล่ากุ้ง
เห็นไหม
โอ้โห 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 โอ้โห
แหมสปอร์ตขึ้นมาทันทีเลยไอ้บ้า
แล้วว่าบ๊วยหวานต้องคู่กับบ๊วยย่น
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวจะไปเอาลู่วิ่งกลับคืนมาตอนนี้ตากผ้าอยู่
จริงๆก็สนุกดีค่ะก็พี่ๆเขาก็น่ารัก
คือเราไปสอนท่าโยคะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ช่วงต่อไปช่วงหน้าเดี๋ยวเราต้องต้องมีการพูดคุยมัดใจกับพี่พล่ากุ้ง มีอะไรอยากจะพูดไว้ก่อนเลยไหมคะตอนนี้
ท่าที่สอนบนเวทีไปเป็นท่าที่แบบ step baby step มาก แต่จริงๆแล้วบ๊วยหวานมีท่ายากเยอะกว่านั้นอีกค่ะ ถ้าเลือกไปเด็กกันสองต่อสองท่าจะ advance แล้วก็ วี ไอ พี มากกว่านี้มากเลยค่ะ
ชนะเลิศค่ะ
ก็ได้สองไปแล้วสำหรับพี่พล่ากุ้งเพราะฉะนั้นก็เหลือโควต้าอีกคนเดียว เรามาดูกันต่อครับ เริ่มเลยครับ สาวคนต่อไปครับเป็นสาวงามที่พร้อมจะพาคุณไปท่องเที่ยว เพราะเขามีดีกรีถึงเป็นตำแหน่ง Miss Tourism
โอ้โหน่าสนใจมาก
น้องชอลลี่ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อชนลีนะคะ ชนลีเป็นผู้หญิงสูง ขาว หุ่นดี ที่สำคัญพูดเก่งอีกด้วยค่ะ โดยล่าสุดค่ะ ชนได้รับตำแหน่ง Miss Tourism International Thailand สองพันสิบห้า ค่ะ จากการประกวด Miss Grand Thailand ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะได้รับเพราะว่าชนรักในการท่องเที่ยวค่ะ เที่ยวทุกที่ทุกสไตล์นะคะ แต่ว่าถ้าได้ไปเที่ยวกับพี่ๆทุกคนนะคะ รับรองเลยค่ะว่าต้องสวีทหวานแหววแน่ๆเลยนะคะ อย่างช่วงหน้าหนาว ช่วงหน้าหนาวนะคะ ชนก็จะพาพี่ๆไปรับลมหนาวที่ม่อนแจ่มค่ะ อากาศหนาวๆนั่งผิงไฟกัน ผัดกันให้ไออุ่นซึ่งกันและกันนะคะ และอย่างช่วงหน้าร้อนนะคะ ชนก็จะพาพี่ๆลงใต้ค่ะ ไปเดทกันที่ฟังดีๆนะคะว่าที่ไหน หลีเป๊ะค่ะ
ดีเป๊ะค่ะดีค่ะ หมดเวลาหมดเวลาได้แล้วหมดเวลาได้แล้ว
ยังยัง
หันมาสิคะพี่ชิน
ไม่ต้องหันเลย
หันมาสิคะ
เฮ้ย
พร้อมจะเป็น
บอกเลยว่าไม่รู้ได้ตำแหน่งได้ยังไง
เสียเวลา
เลยนะคะ
คุยกันเยอะ
มาไหมมาไหม
มา มา มาในวินาทีสุดท้ายพอดีด้วย
เอาละเห็นกันขนาดนี้ก็ คงไม่ต้องบอกนะครับว่าน้องเขายังไงก็สวย
อืม
เลือกได้แน่นอน แต่ว่าหนุ่มๆครับ คุณมีดียังไงครับคุณเติ้ลครับ
ตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยเชื่อนะฮะว่านางฟ้ามีอยู่จริง
พูดไม่เก่ง แต่มันเก็บไม่พูด
ยังไง
ผมเพิ่งรู้วันนี้เองนะครับว่า นางฟ้ามายืนอยู่ตรงหน้าผมจริงๆเนี่ย
โอ้
อ่ะ เรียงตัวเลยครับคุณฟลอยครับ
เจ็บไหมครับ
อ้าวอะไรเจ็บไหม
อะไรเจ็บคะ
เวลาตกมาจากสวรรค์นี่เจ็บไหมครับผม
คุณกำลังจะบอกว่าเขาเป็นลูกเห็บเหรอ
ไม่ใช่เป็นนางฟ้าไง
อ่ะน้องชิน
ขอโทษที่มาคนสุดท้ายนะแต่ว่าจริงๆคืออยากจบที่คนนี้เลย
รอดูคนนี้ก่อนทำไมคุณถึงอยากจะจบเหมือนกับคุณชินครับคุณพล่ากุ้งครับ
เอ่อพอดีเป๊ะจริงๆผมกำลังไปจะไปเปิดธุรกิจยิ่งใหญ่ที่เกาะแห่งนั้น
เฮ้ย
ตอนนี้คุยสัมปทานผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับกำลังจะลงโครงการเดือนหน้านี่เองนะฮะ
ธุรกิจอะไรคะ
เป็นเอ่อเปิดเช่าห่วงยางฮะ
เดี๋ยวก่อน
อะไรครับ
ห่วงยางไม่รู้ของใครแต่ห่วงยางนี่เป็นของเธอครับผม
เออฟอยฟอยครับ
ครับ
อันนั้นน่ะกูเราจะเล่นเลยครับผม
จริงเหรอ
โอ้ยบ้า
โทษโทษ ไม่จริงเหรอเนี่ย
เอางี้ต้องเลือกแล้วล่ะครับ
สี่คนเนี่ย
น้องชนลี
ต้องเลือก
ทีมไหนครับ
เลือกพี่ฟอยค่ะ
พี่ฟอย พี่ฟอย โอ้โห อ้าวมา
ใช่อ่ะโอ้โห
ดูแต่งตัวกับพี่เลี้ยงดารา
เชิญครับผมเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใส่แหวนนิ้วนางข้างซ้ายหมายความว่ายังไงครับ ไม่เป็นไร
แม่เขาให้มา
อ๋อแม่ให้มา
มันใส่พอดีนิ้วนั้นพอดี
ครับผม
บอกเลยว่าพอมีตำแหน่งปุ๊บหนุ่มๆผ่านพรึบหมดเลยสี่คนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างความรู้สึกตอนนั้นตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะคิดว่าตอนแรกพูดไปเรื่อยๆนึกว่าจะไม่มีใครหันซะแล้วพอเริ่มหันกันมาก็ดีใจมาก
สุดยอดเลยอ่ะมีอะไรอยากจะถึงฝากถึงพี่ฟลอยไหมคะเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราต้องมีการทำความรู้จักกันด้วยนะ
ก็ฝากถึงพี่ฟอยนะคะยังไงต้องเลือกหนูนะคะถ้าพี่ไม่เลือกเนี่ยพี่จะไม่ได้ไปรับลมหนาวกับหนูแน่นอนและที่สำคัญน่ะหนูเป็นแฟนคลับพี่ตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าหนูชอบเสียงกรี๊ดของพี่เนี่ยค่ะเข้ามาถึงประสาทใจของหนูเลยนะคะฝากด้วยนะคะ
ปิดจ็อบกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสามท่านคุณพล่ากุ้งคุณชินและคุณฟลอยตอนนี้เหลือทีมเติ้ล
คุณเติ้ลเหลืออีกสองเลยอ่ะ
คุณเติ้ลเหลืออีกสองทำไมรู้ไหมช่วงหน้าคุณเติ้ลครับ ผมจะนำสาวมาให้คุณเลือกทีละสองคนเลย เลือกหนึ่งในสองจะออกมา present ให้คุณสองคนพร้อมๆกัน
ค่ะ
สองรอบเป็นไงเป็นสี่สาว จะเป็นยังไงนั้นพักกันสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันกับ The Choice Thailand
เลือกได้ให้เดตค่ะ